ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง อิหยังวะ เพจดังเปิดข้อมูลจริงสัญชาติเมฆ รามา หลังโอละพ่อไปกันใหญ่ โอละพ่อเพจดังเปิดข้อมูลจริงสัญชาติเมฆ รามาสามีหยาดทิพย์ราชปาล หลังมดดำออกมาพูดในรายการแฉว่าเป็นคนจีน กลายเป็นกระแสทันทีเมื่อมดดำคชาภาเผยในรายการแฉเทปประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม หกหก เรื่องเด่นเย็นนี้ได้เผยว่าเจ้าตัวเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ที่เข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยจนได้รับสัญชาติไทยไม่ใช่คนไทย และได้รู้จักกับนักกฎหมายระดับสูงในเมืองไทยอีกหลายคน และได้รับสัญชาติไทยเหมือนกลุ่มนายทุนจีนสีเทาอีกหลายคน หยาดทิพย์อาจไม่รู้เรื่องที่เมฆเป็นคนต่างด้าว เพราะตำรวจบอกมาอย่างนั้น ล่าสุดวันที่ สี่ เมษายน หกหก พบว่าเพจดังรวบรวมผู้โดนโกงจาก ฟอเร็กซ์ ทรี ดี โพสต์บอกว่า คือเรื่องเมฆผู้ประกาศข่าวช่องสาม เนี่ยอ่านข่าวผิดไป พูดว่าเมฆอะจีนเทา เมฆเกิดโรงพยาบาลรามา เรียนอยู่บดินทร์สอง เอฟ ซี ทักว่าบดินทร์หนึ่ง จบม.รังสิต พูดไทยชัดแจ๋วแฟนเก่าชื่อนลิชา เจอกันสมัยเรียนม.รังสิต เมฆคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เมฆมีป๋าคอยคุ้มกะลาหัวอยู่ ไอ้ข่าวที่ออกไปมันก็มั่วๆแหละ คุณมดดำมันก็อ่านตามข่าวที่ผู้ประกาศข่าวเข้าใจผิดในตอนแรก ทั้งนี้ย้อนไปวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกหก ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บชสอท เมืองทองธานี พลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒนครบัญชา ผบชสอท พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์ คำชำนาญ พลตำรวจตรีอำนาจ ไตรพจน์ รองผบชสอท พลตำรวจตรีณัฐกร ประภายน ผบกสอทสอง พลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึง ผบกสอทหนึ่ง และพตอ.เดชคงดี รองผบกตอท ร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติการเหนือเมฆ หลังนำหมายค้น สิบห้า หมายเข้าค้น สิบเจ็ด จุด จับกุมผู้ต้องหา เก้า ราย ได้รายงานเรื่องสัญชาติเผยว่าสัญชาติของนายรามาเบื้องต้นยืนยันว่าเป็นคนไทย เนื่องจากตอนที่เข้าค้นบ้านมารดาของผู้ต้องหา ซึ่งเป็นคนไทย ยืนยันว่ารามาเกิดที่โรงพยาบาลรามาธิบดี จึงตั้งชื่อว่านายรามา แต่ยอมรับว่าบิดาเป็นคนจีน ขอบคุณทีนิวค่ะ